สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ DZ the Gunner Channel ของคนรักไอ้ปืนใหญ่ ยินดีต้อนรับแฟนบอลทุกทีมและทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นที่จะไปเข้าเนื้อหาสาระกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์กันด้วยนะครับ ส่วนท่านใดดูแล้วชอบอกชอบใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Channel นี้ หลังเกม นี่ขอสักหน่อย อืม อาร์เซนอลเปิดบ้าน ถล่มยับ <laughs> ใช้คำนี้แล้วกัน ถล่มยับลีดยูไนเต็ด ห้า ประตูต่อศูนย์นะ ก็เกริ่นกันไปแล้วสำหรับก่อนเกมว่าชาวเดอะกันเนอร์น่าจะแฮปปี้นะสำหรับนัดนี้เจอลีดยูไนเต็ดในบ้านนะ เอาเป็นว่าก็แฮปปี้กันทุกคน และที่สำคัญคือเยอเคเรสยิงไปแล้วสองสกอร์นะ ก็ลดความกดดันของเจ้าตัวลงไปได้ นี่เสยผมสักนิดนึง <laughs> แม่แสบจริงๆ โอเค ก็สำหรับนัดนี้เนี่ยก็เป็นไปตามที่คาดไว้ว่าลีดเนี่ยน่าจะต้านทานไม่ไหวนะ รวมไปถึงแนวรุกของพวกเขาเนี่ยก็ใช้คำว่ายังไม่ดีพอที่จะสร้างภัยคุกคามให้กับแนวรับของอาร์เซนอล บรรยากาศของเกมกันก่อนแล้วกันนะ เปิดเกมมาเนี่ย ลีดก็ไม่ได้มาตั้งรับ ใช้คำว่าก็พยายามแลกอยู่ ไปไปมามาคือต้องโดนอาร์เซนอลเนี่ยไล่ press ไล่บีบให้ไปเล่นแค่ในแดนของตัวเอง และอาร์เซนอลก็ขึงเกมซะอยู่ ก็มีเถียงบ้างอ่ะลีดก็มีเถียงบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะ แต่เถียงก็เถียงไม่ออก สุดท้ายเนี่ยก็พยายามต้านทานไว้แล้ว พยายามมีลูกสวนแล้ว เออ สุดท้ายก็ไม่ได้นะ ก็อาจจะมีแวบๆบ้างนะ หม่งไปแล้วรายาก็โชว์ super save ก็เป็นเซฟเดียวของรายานะ เพราะนอกจากหลังจากนั้นมาก็รายาแทบไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่ ในส่วนของครึ่งแรกเนี่ยก่อนที่จะได้ประตูในนาทีที่สามสิบสี่นะ รูปเกมณตอนนั้นเนี่ย คืออาร์เซนอลก็ได้แค่ขึงแล้วก็ถ่ายไปถ่ายมาพยายามหาช่อง เยอเคเลสเนี่ยพยายามวิ่งสายไปหาช่องให้เพื่อนจ่าย แต่สุดท้ายเพื่อนไม่จ่าย เพื่อนก็ถ่ายไปถ่ายมาซ้ายขวา ตรงกลางก็ไม่ค่อยมีใครพยายามจะเจาะสักเท่าไหร่ จะมองว่าลีดแพ็คตรงกลางมาได้ดีแล้วก็ประกบแนวรุกในส่วนของตัวกลางเนี่ยทั้งเยอเคเลสเอยหรือริคาโดคาราฟิลี่หรือใครก็ที่หุบเข้าไปพยายามเปิดพื้นที่ ตรงหน้าลายอะนะ แต่สุดท้ายก็เจาะเข้าไปไม่เข้า มันก็อึดอัดอยู่สำหรับแฟนบอลที่ได้ติดตามดูนะ ก่อนได้ประตูก็อึดอัดอยู่ แล้วก็มีหวั่นๆว่า เอ๊ะ มันจะโดนหลีดหรือเปล่า เพราะว่าการที่เล่นเกมรุกแล้วไม่ได้ประตูเนี่ยนะ สุดท้ายมันเป็นการกดดันทีมตัวเอง แต่อย่ากระนั้นเลย อาร์เซนอลมาหากิ้งกับลูกตั้งเตะเช่นเคยนะ ยูเลียนทิมเบอร์มงเข้าไปลูกนี้ เป็นการเตะมุมทางฝั่งซ้ายโดยดีแคนไลท์ที่เปิดมาได้สวยสดงดงามมาก ย้อยไปตรงนั้น แล้วคือพูดง่ายว่าโดนหัวใครก็ได้ตรงนั้นอ่ะ ได้หมด ผู้เล่นอาร์เซนอลก็เยอะอยู่ตรงนั้น ประตูแรกเบิกมาเนี่ย วันนี้ทิมเบอร์เนี่ย ก่อนเกมเนี่ยผมค่อนข้างเป็นห่วงในความฟิตของเขานะ เออ เพราะดูแล้วว่าเขาก็เพิ่งหายเจ็บกลับมา ร่วมซ้อมร่วมอะไรก็ยังไม่ค่อยใช้คำว่ายังไม่ค่อยฟื้น ยังเป็นกังวลอยู่ว่ายังมีอาการบาดเจ็บรบกวนหรือเปล่า เสี่ยงจะเปราะจะบางหรือเปล่า แต่สุดท้ายก็ทิมเบอร์ก็ทำให้เห็นแล้วว่าลงมาสิบเอ็ดเป็นพิเศษผู้เล่นตัวจริงเนี่ยก็สามารถทำได้ดีในตำแหน่งแบ็คขวา ก็เบิกประตูไปแล้ว หนึ่งประตูต่อศูนย์สำหรับอาร์เซนอล แต่สุดท้ายเนี่ยนะ มันมาติดตรงนี้นิดนึง หลังจากนั้นมาไม่กี่นาทีเนี่ยโอเดกาโดนทำฟาวล์ เหมือนโดนทำฟาวล์แล้วล้มลงไปไหล่กระแทกพื้น แล้วก็เจ็บเล่นต่อ พยายามฝืนและไม่ไหวก็เปลี่ยนตัวออก เป็นอีธานวาเนลลี่ลงมา ถามว่าวันนี้เนี่ยก็วาเนลลี่ลงมาแทนโอเดกาดเจ็บไปเนี่ยก็มีหวั่นๆอยู่หวังว่าไม่เป็นอะไรมาก แต่วันนี้วาเนลลี่ลงมาในตั้งแต่ช่วงนาทีที่สามสิบแปดของครึ่งแรกเนี่ย และหลังจากนั้นเนี่ยจนจบเกมเก้าสิบนาทีก็ใช้คำว่าก็วาเนลลี่ก็ทำได้ดีในระดับหนึ่ง ใช้คำนี้ดีกว่า คือมันก็ยังใช้ใช้คำว่าก็พอทดแทนกันได้ในนัดนี้นะ ใช้คำว่าในนัดนี้แล้วกัน คราวนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยพอได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เนี่ยลีดเหมือนจะมีทีท่าว่าจะยุบเหมือนกัน เออมีทีท่าเหมือนจะยุบเหมือนกัน เหมือนเปิดพยายามเปิดแรกจะเอาประตูคืน แล้วก็โดนอาร์เซนอลสวนกลับมาอะไรบ้างอย่างเงี้ย สุดท้ายอาร์เซนอลเนี่ยไปบีบเอาในนาทีที่สี่สิบหกนะมันช่วงทดเวลาบาดเจ็บ อาร์เซนอลวาเนลลี่เนี่ยเข้าไปอ่าเหมือนพยายามลากเข้าไปในหน้ากรอบเขตโทษของทางฝั่งลีดแล้วก็ทำโดนผู้เล่นลีดเนี่ยเข้ามาลุมมาลุมมาตุ้มสุดท้ายบอลเสีย แต่เสียไปได้ไม่นานลีดตัดบอลมาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละซูบีเวนดี้คนดีคนเดิมคนดีคนนี้ คือซูบีเวนดี้เนี่ยตัดบอลได้มาแล้วก็จ่ายให้ทิมเบอร์ทิมเบอร์ลูกนี้ก็ดึงจังหวะนิดนึงให้บูกาโยซาก้าวิ่งทะลุลายกองหลังเข้าไปแล้วก็แทงไปให้บูกาโยซาก้าหลุดเข้าไปยิงด้วยขวาแบบอื้อหือ สวยสดงดงามยิงแรงยิงดีมากลูกนี้ ใช้คำว่าสุดเลย แล้วก็นำไป สองศูนย์ ก่อนก่อนที่จะจบครึ่งแรก เริ่มครึ่งหลังมาได้ไม่นาน อาร์เซนอลก็มาเบิดประตูที่สามจากวิกตอร์โยเคเลส ประตูแรกในสีเสื้ออาร์เซนอลที่เขายิงในพรีเมียร์ลีก ยิงในเอมิเรตสเตเดียมต่อหน้าแฟนบอลในบ้านวันนี้เนี่ย ทำให้ประตูเนี่ยคือประตูเนี่ย อ่าเป็นคาราฟิโอลี่นะที่เปิดเข้ามาแล้วโยเคเลสเนี่ยวิ่ง ใช้ความเร็วเนี่ยวิ่งแล้วก็ได้บอลเหมือนสวนเข้าไปแล้วได้บอลลากจากทางฝั่งซ้าย ตัดเข้าไปแหวกผู้เล่นประมาณ สองสาม คนแล้วตัดเข้าไปยิงเข้าไปในเสาแรกสวยสดงดงาม เป็นประตูจากความสามารถพิเศษเฉพาะตัวและเป็นประตูที่นี่แหละคือศูนย์หน้าตัวเป้า อ่าศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยมันมีนะมันมีดีอย่างนี้แหละ สามารถแบบเพื่อไม่มาร์คลากแล้วกันวะแล้วก็เลี้ยงตัดเข้าไปยิงสวยสดงดงามก็เรียกความมั่นใจให้เยอเคเลสนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนเขามีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ประกอบกับพอมัน สามศูนย์ เนี่ย พอมัน สามศูนย์ ปุ๊บลีดเนี่ยยังไงก็ต้องบุก แต่เหมือนพอโดน สามศูนย์ เนี่ยมันบุกแล้วมันพยายามแล้วมันก็ยัง ยังมียุบ เหมือนมียุบอะเออลีดมียุบอะโดนไปสามเม็ดเนี่ยลีดลีดเริ่มเริ่มยุบให้เห็น แต่พอหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยแหม่ข่าวร้ายบูคาโยซาก้า บูคาโยซาก้าเนี่ยจังหวะเนี่ยเลี้ยงตัดเข้ามานั่นนะ แล้วพยายามแทงออกไปให้เพื่อน สุดท้ายปึด น่าจะมีกล้ามเนื้อกระตุกจับจับไปหน้าส่วนนั้นน่าจะเป็นล่าสุดที่ดูฟังข่าวที่ดูเช็คข่าวนั้นน่าจะแฮมสตริง ก็หวังว่าจะเจ็บไม่มากนะสำหรับบูคาโยซาก้า ก็โดยเปลี่ยนตัวออกเป็นเรโนทอสซาเนี่ยลงมาแทนแล้วก็ขยับมาดูเอเก้ไปเล่นทางฝั่งขวาแทนบูคาโยซาก้าวันนี้เนี่ยมาดูเอเก้พูดถึงมาดูเอเก้นิดนึงก่อนจะเป็นประตูที่สี่นะมาดูเอเก้เนี่ยเปิดมาเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเล่นทางปีกซ้ายแทนมาร์ติเนลลี่นะได้สตาร์ตตัวจริงอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่มีจังหวะเปิดบอลเข้ามามีจังหวะในการคือไม่อาจจะไม่ได้มีถึงขนาดเลี้ยงลากเข้าไปแล้วเปิดหรือเลี้ยงลากเข้าไปตัดเข้าไปยิงเท่าที่ควรเพราะว่าลีก็ค่อนข้างเล่นเกมรับในมุมนั้นได้ดีเออแต่พอขยับด้วยครึ่งหลังครึ่งหลังเนี่ยขยับมาเล่นทางฝั่งขวาปีกขวากับมาดูเอเก้เนี่ยถือว่าใช้เขาเป็นตำแหน่งที่ถนัดของเขาแล้วกันผมว่าก็ทำได้ดีอยู่นะก็สารพัดประโยชน์คือ ก่อนที่ตอนนี้ได้ข่าวนะ ที่ย้ายมาใหม่ๆก็แอบหวั่นว่ามาดูเอเก้จะติดเลี้ยงเกินไปมันจะเข้าระบบหรือเปล่า แต่โดยภาพรวมเนี่ยเท่าที่ผมดูนะ ก็ค่อนข้างทำได้ดีสำหรับมาดูเอเก้ คือซ้ายก็ดีขวาก็ได้ คือขวาได้อยู่แล้วล่ะ เออ แล้วก็ไม่ค่อยหวงบอล ไม่ได้ติดเลี้ยงซะมาก แต่ถามว่าไอ้การติดเลี้ยงของเขาเนี่ย การตัดสินใจที่จะเลี้ยงจะลากเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นการสร้างประโยชน์ คือไม่ใช่ว่าติดเป็นบอลชายเดี่ยว กูจะเลี้ยงตะบี้ตะบันเลี้ยงอย่างเดียวอะนะ คือเขาก็ยังดูจังหวะว่าควรไปหรือไม่ไป ถือว่าทำได้ดีสำหรับมาดูเอเก้ในวันนี้นะ แต่หลังจากนั้นเนี่ย มาอีกแล้ว เตะมุม เอฟ ซี อย่างเราอะนะ ลูกเตะมุมลูกนี้เนี่ย เตะมาเนี่ย ทิมเบอร์ขึ้นไปหม่งได้ แล้วก็ขุกขิกขุกขิกกันอยู่อย่างนั้นนะ บอลมาเข้าเท้า ทิมเบอร์สวนตูมเข้าไป เรียบร้อยนำ สี่ศูนย์ พอนำ สี่ศูนย์ เนี่ยนะ ใช้คำว่าลีดก็ ลีดก็ไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> ลีดก็ผ่อนเกมไปเยอะ คือพอนำ สี่ศูนย์ แล้วลีดคือมันกลับมายากแล้วอ่ะ สี่ศูนย์ อ่ะ สี่ศูนย์ ในนาทีที่ ห้าสิบหก จบตั้งแต่ยังไม่ถึงชั่วโมงเนี้ย เออ มัน มันก็ทดท้อนะ คือโอเคโดนนำเยอะเนี่ย มันก็ท้อส่วนหนึ่ง แต่ดูจากวิธีการเล่น ดูจากวิธีการทำงานของอาร์เซนอลแล้วเนี่ย คือลีดก็น่าจะ ลีดก็ควรท้อนะ มันพยายามโต้แล้ว พยายามมาแล้ว สุดท้ายเนี่ย แล้วอาร์เซนอลเนี่ย พอนำ สี่ศูนย์ เนี่ย จริงๆก็เห็นตั้งแต่ สามศูนย์ แล้วด้วยซ้ำนะนะว่า คือพอนำเยอะแล้วเนี่ย เขาก็สามารถเลือกวิธีเล่นอะไรก็ได้ จะรีบไม่รีบขึ้นก็ได้ เคาะไปเคาะมา ให้เขาไล่ ให้เขาพยายามหาบอลเพื่อให้เปิดพื้นที่ แล้วค่อยไปหาช่องทำประตูเอาอย่างเงี้ย คือมันอาร์เซนอลคือคุมได้เกือบทุกพื้นที่แล้วล่ะ ชั่วโมงนั้นนะนะ เห็นตั้งแต่ประมาณลูกที่สามแล้ว พอลูกที่สี่นี่คือคราวนี้จบเลย ลีดหาบอลแทบไม่เจอ แล้วก็ทำได้แค่นั้นน่ะ อืม ทำได้แค่นั้น อาร์เซนอลก็ไม่ได้บุ่มบาม คือจังหวะแบบเนี้ย โดนนำขนาดเนี้ย ลีดก็ไม่ต้องเอาอะไรแล้วอะ ใช้คำนี้แล้วกัน เออ ก็เห็นได้ตามคน ถ้าคนที่ดูจะรู้เลยว่าเห็นเลยว่าลีดนี่ท้อไปเยอะอะ ยุบไปเยอะ แล้วก็พอนำขนาดเนี้ยนะ อันเนี้ยน่าสนใจในการเปลี่ยนตัวของอาร์เตต้า นาทีที่ หกสิบสี่ อาร์เตต้าเปลี่ยนทีเดียวเลย สามตัวรวด เปลี่ยนแบบไม่เผื่อใครจะเจ็บในภายภาคหน้าแล้วนะ เออ เป็นแม็กดาวแมนเนี่ยลงมาแทนมาดูเอเก้ มาริสเกลลี่ลงมาแทนริคาโดคาลาฟิโอลี่ และคริสเตียนมอสเคล่าลงมาแทนจูเลียนทิมเบอร์ ลงมาสามคน ความน่าสนใจในการเปลี่ยนตัวนัดเนี้ยผมชอบอยู่เหมือนกัน ใครที่ได้ดูแล้วมาฟังผมพูดในคลิปนี้เนี่ย ใครเห็นแบบผมบ้างนะ ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะ อาร์เตต้าเลือกให้โอกาสกับนักเตะเยาวชน นักเตะที่ขึ้นอายุนักเตะอายุ สิบห้า เนี่ย อย่างแม็กดาวแมนเนี่ย แทนพี่ๆที่เป็นซีเนียร์อยู่ใน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงมาก่อนหน้านี้ทั้งฤดูกาล เลือกแม็กดาวแมนมาก่อนมาร์ติเนลลี่ อย่างเงี้ย อ่า เลือก อ่า เมริโน่ก็ไม่ได้ลงนัดนี้ มาร์ติเนลลี่ก็ไม่ได้ลงนัดนี้ กลายเป็นว่าพอบอลมันขาดด้วยอะไรด้วย อาร์เตต้าเลือกที่จะดันนักเตะชุดเล็กเนี่ยมาลงเล่นแทนนักเตะซีเนียร์หลายๆตัว อันเนี้ยน่าคิดเหมือนกัน เพราะเราจะเห็นได้ว่าหลายๆปีที่ผ่านมาตั้งแต่ยุคอาร์เตต้าเนี่ย เราจะไม่ค่อยเห็นอาร์เตต้าพยายามปรับหรือเอาชุดเล็กขึ้นมาดันสักเท่าไหร่ มีไม่กี่คนคือเองต้องแน่จริงอ่ะ ยิ่งปีที่แล้วเนี่ยมองแทบมองไม่เห็น มีช่วงหลังเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าอ่ามีวานเนลี่ขึ้นมา มีลุยส์เกลลี่ขึ้นมาอย่างเงี้ย คือไอ้สองคนนี้มันเก่งทะลุป้องอยู่แล้ว แต่นัดนี้เนี่ยถึงขนาดให้แม็กดาวแมนลงมาเนี่ย ผมว่าก็ชื่นชมอาร์เตต้านะสำหรับแนวคิดสำหรับการเปลี่ยนตัวในนัดนี้ คือบอลมันขาดแล้วด้วยรูปเกมอีกที่ลีดไม่เอาอะไรแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็มอสเคล่าลงมาแทนจูเลียนทิมเบอร์นี่ไงที่ผมตั้งข้อสังเกตว่าจูเลียนทิมเบอร์เนี่ยผมว่าปัญหาเรื่องความฟิตเขาน่าจะยังไม่ไม่ได้จุดพีคของเขาอะแล้วก็จังหวะนี้ได้เปลี่ยนแล้วเอาคริสคริสเตียนมอสเคล่าลงมาแทนเล่นเป็นแบ็คขวา ลงมาเป็นแบ็คขวาในนาทีที่หกสิบสี่มีเวลาอยู่ในสนามประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่านาทีสามสิบประมาณ ยี่สิบสามสิบ นาทีอะนะ มองมอสเคล่าเล่นแบ็คขวาแล้วก็ถามว่าก็โอเคในระดับหนึ่งหายห่วงอยู่ใช้คำนี้แล้วกันหายห่วงอยู่แล้วกันสำหรับแบ็คขวามอสเคล่าเล่นได้แต่ก็ยังชื่นชอบ ทิมเบอร์หรือเบนไวท์มากกว่านะเพราะว่าอ่ะเกมเนี่ยหนึ่งมันขาดแล้วแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างขึงเกมได้ดีตั้งแต่มันมันควบคุมพื้นเกือบได้หมดทุกพื้นที่อยู่แล้วล่ะฉะนั้นมันก็ยังไม่เจอกับสถานการณ์ที่ต้องมาปิดปีกจี๊ดๆหรือต้องมาเจอทีมที่เล่นเพสซิ่งดีกว่านี้หรือพละกำลังเขาเริ่มดีกว่านี้อะนะเดี๋ยวเราไปวัดกันดูแล้วกันว่าถ้ามอสเคล่าลงมาเนี่ยมันจะโอเคไหมสำหรับนัดอื่นๆนะแต่นั้นเนี่ยผมว่าโอเคสำหรับคริสเตียนมอสเคล่าและคริสเตียนมอสเคล่าแล้วการเปลี่ยนตัวของอาร์เตต้าวันนี้ผมก็โอเคในเมื่อบอลขาบอลมันขาดแล้วอ่ะมันก็ต้องให้โอกาสผู้เล่นใหม่ ให้โอกาสเยาวชนลงมาเฉิดฉายลงมาหาประสบการณ์บ้างอะนะ วันนี้เนี่ยการมีทั้งซูบิเมนดี้และดีแคนไลท์เนี่ย โอ้โห กลาง เนียนงานเนียนกิฟเลย งานเนียนกิฟเลย มีทั้งดีแคนไลท์มีทั้งซูบิเมนดี้เนี่ยยืนคู่กัน สลับกันขึ้นกันลง สลับกัน ตัดบอล สลับกันจ่ายบอล สลับ คือมันแทบจะแบบเนียนตาไปหมดอะ วาเนลี่ลงมาเนี่ยทำให้วาเนลี่ก็ถือว่าเล่นง่ายในระดับหนึ่งแล้วกันนะ แต่ก็มีบางจังหวะที่รู้สึกว่าวาเนลี่ เล่นยากไปเอง คือ มีบางจังหวะที่ควรจะจ่ายให้เพื่อน ก็พยายามฝืนจะเล่นเอง แล้วก็ทำบอลเสีย สองสาม จังหวะเหมือนกันวาเนลี่วันนี้ เออ คือ มีบางจังหวะที่ โยเคเลสเนี่ยพยายามวิ่งหาช่อง วิ่งเลี้ยงลายรอ มีเพื่อนเติมมาแล้วทั้งซ้ายทั้งขวาอะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายวันนี้เลือกไปเองอย่างเงี้ย แล้วก็ทำพลาดทำบอลเสียก็วิ่งน้ำบานกันมาตัด โชคดีที่พี่สองคนเขาเนี่ยช่วยเองนะวานเนลี่ เออ ทั้ง ทั้งซูบีเบนดี้ ทั้งลีแคนไลท์เนี่ยช่วยเองไว้นะ ไม่งั้นนี่วิ่งกันป่าล่าเหมือนเดิม ความตื่นตาตื่นใจอ่ะหลังจากนั้นก็คือพอแม็กดาวแมนลงมาเนี่ยรู้สึกกองเชียร์เนี่ย เฮดีเหลือเกิน โอ้โห ตั้งแต่ลงมาละ ก็เฮลั่น พอดาวแมนได้บอลก็เฮ ไอ้นี่ก็บ้าจี้ด้วย ยิ่งเฮเลี้ยงยิ่งปล่อยของ พยายามเลี้ยงจี้ พยายาม คือ คือเขามันก็กล้าเล่นของมันนะนะ เออ ก็ชอบในความกล้าเล่นของดาวแมน เลี้ยงจี้ เลี้ยงกินตัว คือบางทีมันก็อาจจะผ่านมั่งไม่ผ่านมั่งอะตามภาษานะ ด้วยรูปเกมด้วยพื้นที่แค่นั้นน่ะ พี่ๆก็ขยันปั้นเองเหลือเกินดาวแมน เออ จ่ายให้มันนะ มันก็ลากกระจุยกระจาย สุดท้าย ความกล้าของมันก็สร้างประโยชน์ให้ทีม เลี้ยงเข้าไป แม็กดาวแมนเนี่ย จะหมดเวลาแล้วนาทีที่ เก้าสิบห้า แม็กดาวแมนลากเข้าไปแล้วเรียกจุดโทษได้ ลูกนี้นี่คือเราเห็น เห็นบ่อยนะวิธีการเล่นของดาวแมนในจังหวะแบบเนี้ย ใน pre-season เขาก็เรียกจุดโทษนัดนิวคาสเซิลมาได้แล้ว และหลังนั้นก็เห็นดาวแมนเล่นแบบเนี้ยพยายาม ดวล หนึ่งหนึ่ง จังหวะหนึ่งหนึ่งอะดาวแมนมันไม่กลัวใครหน้าไหนอะ มันหนึ่งหนึ่งมาวัดกันพี่ วัดกันพี่ เออ มา เออ ผมผ่านได้ก็คือผมผ่านนะ ผมผ่านแล้วผมก็เดี๋ยวผมก็เอามาล่อพี่ใหม่แค่นั้นน่ะ เออ มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ สุดท้ายเรียกจุดโทษได้แล้วก็เป็นวิกตอร์เยอเคเลสนี่ ประตูที่สองของเขา ในพรีเมียร์ลีก เป็นจุดโทษยิงลูกนี้เต็มข้อเต็มแรง อื้อหือ สวยสดงดงาม แล้วก็เป็นประตูที่ห้าให้อาร์เซนอลชนะไปห้าประตูต่อศูนย์ วันนี้แสดงให้เห็นเนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้อง มีโอกาสจบจบ มีโอกาสทิ้งขาดได้ทิ้ง ยิงได้ยิง พยายามนำห่างให้มากที่สุด ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้น ฟุตบอลคือการยิงประตู แล้วก็ยิงให้มันขาด อย่าให้เขามาเถียงคืนได้ เพราะถ้าเขาเถียงคืนได้นั่นแหละ สุดท้ายความกดดันจะกลับมาที่ตัวคุณเอง แล้วก็จะเหนื่อยเอง อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เห็นในเกมนี้นะ ก็โอเคไปสำหรับผลการแข่งขันและสกอร์แบบนี้ แต่สิ่งที่ไม่โอเคเนี่ย ที่ตามมาก็คืออาการบาดเจ็บของสองตัวหลัก ทั้งโอเดการ์ดที่เจ็บไหล่ ทั้งบูคาโยซาก้าที่น่าจะเจ็บ น่าจะแฮมสตริงอะนะ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงสำหรับสองตัวหลัก ถ้าสองตัวหลักนี้ไม่อยู่ในนัดเจอลิเวอร์พูลในนัดหน้าเนี่ย มันจะไหวหรือเปล่า นะ อันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีในนัดต่อไป นี่คือสิ่งที่เป็นกังวลว่าขาดสองตัวหลัก แล้วจะไหวไหมในนัดหน้า แต่ก็มีมุมดีเหมือนกันว่าถ้าขาดสองตัวหลักและนัดหน้าเนี่ย โอเค สิ่งที่อาร์เตต้าทำมาการเสริมทีมการฟูมฟักนักเตะมาจากชุดเล็กเนี่ยนะ ดันขึ้นมาเนี่ย ผู้เล่นที่มีอยู่เนี่ย ถ้ามอง มองในแง่ดี ผู้เล่นที่มีอยู่เนี่ย ลงไปเล่นกับลิเวอร์พูล แล้วสามารถสู้กับลิเวอร์พูลได้ ก็ถือว่าอาร์เตต้ามาถูกทาง และการถ้าชนะลิเวอร์พูลนะ หรือไม่แพ้ลิเวอร์พูล เป็นสิ่งที่วัดผลว่าผู้เล่น ระบบทุกอย่างพร้อมหรือเปล่าสำหรับการเป็นแชมป์ อืม นัดหน้าเนี่ยสำคัญ น่าดูจริงเชียว อีกประเด็นหนึ่ง เอเซ่ เปิดตัวไปแล้วนะ ย้ายมาเป็นผู้เล่นใหม่ของอาร์เซนอล สวมใส่หมายเลขสิบ ก็มีเวลาในการซ้อมอยู่อีกหนึ่งสัปดาห์ ไปดูว่าจะได้ลงนัดลิเวอร์พูลหรือไม่ และเอเซ่ลงมาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเป็นยังไงในรูปเกมต่างๆ นัดหน้าเจอลิเวอร์พูลผมว่าก็เป็นนัดหนึ่งที่น่าจะสนุกเหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่านัดหน้าเนี่ยผลมันจะเป็นยังไง รูปเกมยังไง เดี๋ยวก่อนเกมก็จะมาคุยชวนคุยกันวิเคราะห์กันว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับสถานการณ์ณตอนนั้น กลับไปเดี๋ยวจะติดตามข่าวกันต่อไปว่ามีความเคลื่อนไหวยังไง นักเตะเจ็บจะเป็นยังไง นักเตะใหม่จะมีใครเพิ่มไหม และจะมีใครมาใครไปอีกไหมในทีมเรา ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกัน ก็ถ้าใครชอบในเนื้อหาสาระชอบการคุยพูดคุยกันในแนวนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันได้นะ แล้วก็ใครชื่นชอบดูถึงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ